สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง หล่อเฮ็ดกี่เกานี่ย่างเข้ามานี่นี่เบิ่งห้อยเอาหมู่บ้านพี่น้องแหลก แหลกล้านเอาสองหลอดเนาะพูนยาวไปพุ่น มันก็สิมาเบิ่งกี่เกา รอบมือใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ยังออกอยู่พี่น้อง ยังหลงเหลืออยู่
นั่งเรามั่นเขาไปล้างเขาเนาะ
อืม อืม นี่ สี่หาดอกมาเถอะ
ต้มเนียงโอ้โหด้วย
โอ้ยขี้ต้มแล้วฝนตกหมู่ว่านเล่นอีหลี คน เห็นละ
อืมเราเห็นอยู่ตรง นี้หากระสือกันก็น่าเห็นอยู่ไงได้ไม่ลงเลย
อืม
กำลังออกกี่ก็มี
อืม มันหลายรุ่น
อืมหลาย
หมู่ว่านรุ่นหน่อยๆซ้ำนี่ก็มีรุ่นบ้านก็มี กำลังตื่นมาหนึ่งนี่
กูไปทำขี่ล้อมันออกมันบ่ออกแล้วกูก็ข้ามขี่จาก
เสียงก็บ่ออก อืม อืม พอได้เล่มอยู่พี่น้องแต่ว่าปลาใหม่ก็ได้อยู่ ไปสิพาไปเบิ่ง เห็นบ่ ก็มองนี้มันออกหลายจุ่มอยู่ ยองทั้งคนทั้งหมา มันเหลือเมื่อวานมันก็ห่วงเลยจักหน่อยเนาะ
อืม
พอไงตื่นขึ้นหุงเขาพี่น้อง ดูดูกี่ดีอยู่พุ่น
เอาหากมันไปเลยดอกจางลาง
สร้างเถาะหาก
มันมันเกิดไงเขาจังสิเอาจังสิเอาว่า
อืม ตัดหากเอา
กูบ่ค่อยเอาหากเลยมันเกิด มันเสียจิตใจแน่
อืม เมื่อวานบ่หันปากเลยแล้วมีกีรีคลิปมิดเลยแล้วเมื่อวาน คลิปบ่หันปาก
คิดว่าคนได้ยิน
อย่างคนได้ยินโอ้โห ดูกีดีอยู่พี่น้อง ยังพอมีอยู่
ตัวของง่าย
พอมีให้ได้เล่มอยู่
เออ เดือดลงเฮ็ดอย่างเนาะ
สามารถหากตัดเอา
โอ้ยมันจับเลยอ้วนอยู่นี่ก็สิ
อืม
เนี่ยถึงหักมันนำ
หาต่อต่อไป กำลังขึ้นคือเก่า จะดอกห่วงแล้วก็มีดอกกำลังขึ้นใหม่ก็มีแสดงว่าเงี้ยหอนมืออื่นอยู่เด้อเด้อ
หอดอะเนาะคันได้จุ่มจังสิ
คันในจุ่มหลายปัน
เก็บให้เขาก็ชอบจุ่มไปเรื่อยๆว่าโอ้มันลงเลย
อืม อย่างมันตัดเอาเลย โอ้พี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นคือเก่า ขนาดเก็บแล้วนี่แหละนาดเมื่อวานเป็นปลาเปื่อง เขามาสองรอบแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวาน รอบแรก ได้บักหลาย อืมดอกงาม
เออได้ก่อนนะลองได้อยู่ว่าจริงบ่
โอ้ขาด
อ๋อ
<laughs> กุ้มดูเราเห็ด อืม
ไปเห็นขาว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 ก็เสียงว่าเป็นเห็ด
อืม
ขามันบนเด็กที่เห็ดนอดอกขาวงาม
เอายากเลยอืมดุดเอา <laughs> สองดอกเอาอย่างยาก
เจ้าแบบนี้ว่า
ห้อยเอาพี่น้องมุนหมดแต่เมื่อวาน เพิ่น ยาวไปผุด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  หมู่หนึ่งพี่น้อง อืมกำลังบาน ผุนยาวเป็นสายไปผุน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  ผุน ผุนโอ้กำลังขึ้นตุปูติปิอยู่ มาทางผีก่อน เสียบเร็วๆเขาสิมาพอ ยางออกจากขี่เกามาไม้ใหม่พี่น้องมาพอ ขอโทษขออภัยเด้อบางคลิปพี่น้องมันให้ร้านไทยย่ายเก็บมันกับ ทรายในจักหน่อย ตัวนี้ทายให้ป่าเก็บ เอาหมูได้ก่อน หมูนี้ก่อนก็ได้นี่มันแป้น พุ่นยายเป็นสายไปพี่น้องโอ้ยเต็มพูนนี่พ่อแม่กัน มาเอาหมูหนอกก่อนเนาะนี่มาตั้งเงาก่อน เอาหมูนี่ก่อน คันยายให้ทายกันนิ่งแน่พี่น้องคันให้ร้านทายมันกับทรายแต่ผุดแต่พื้อ เล็กหน่อยขอโทษขออภัยด้วยเพื่อนๆพี่ๆน้องเขามารับชมคลิปป้าควรเนาะค่ะเนาะบางคลิป เขาว่าชมภาษาเบิ่งให้ป้าควรเนี่ย เดี๋ยวใหญ่ไปทางผลก่อน
ดอกนึงยังให้ดอกเบื่อโอ้เหลืออยู่ดอกหนึ่งว่ะ
อืม
ทุบทุ่มว่ะ
พี่น้องมึง กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานกับสิพ่อ เมื่อนางเลยล่ะ เอาทางไหนก่อน
ยกขึ้นพูดหัว
ขึ้นโพนก่อนพี่น้อง พาพี่น้องขึ้นสายโพนก่อนนี่ มึงสร้างล่างอยู่พี่น้องอย่า บ่ค่อยเห็นหงแล้วมันมืด
ถูกถูกให้บ่เมื่อวานบ่ออกได้เมื่อวานออกเครื่องนี้
โอ้ยปุ่นเป็นเพื่อนๆเต็มสายโพนพี่น้องอย่า เดี๋ยวอย่าอย่าอยู่ทีละมันอัน
อยากไปใช้
อือนี่มึง
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว สายพี่น้องสิไล่ตา มันก็ไต่ห่มใหม่พี่น้องมันก็อยากมืดนี่จังหน่อย ไต่พุ่มใหม่มันก็เตะเสาน้ำตะเวนบ่หันขึ้น เอาใบใหม่ออกเนี่ยมันบัง เออ ผลพี่น้องผลปูนสายสุดโพนเลย พาดพี่น้องเอ้ยเก็บมวนเก็บเงินขังเด้อมัน บ่มีคนหยาด นึกเขาสิมาหยาดดูละก็ได้ เอา ขอโทษขออภัยที่พี่น้องเอ้ยกันภาพปนิ่ง ต้องเถื่อปลามันหกแห้งมันกะ ขยับขยายเนี่ยจักหน่อย เอาเสียบกล้องไว้เป็นหยังให้ใส่กระตาเลย
ใส่เลยเนาะมันซา
อืม
กล่องให้เพื่อนมานั่งเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องผักผักอันนี้อุ้ยนั่น อืม โอ้ยเต็มดินเต็มตีนข่อยอยู่นี่
นี่ดอกงาม
มีแต่จุ่มจุ่มนี่นี่จุ่มนึงนี่สองสามจุ่มยับอ่ะ
งาม งานมาชมมาเห็นได้
อืม
อันเป็นจุ่มน้อยๆดอกพังแต่ดอกสองดอกเอง สองดอกยังงามเลย
ย้ายมาทางเฮาก่อนก็ได้จังค่อยขึ้นโพน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพาหมูกองกับบ่ถือมันมันเบียดกับกกใหม่กกไหลมันนั่งยากพี่น้อง สต็อปไปก่อน อืมกู ยันถอยเหยียบเก็บก่อนมาสั่น ไปสายใดก่อน สายปุ่นสายหนาโต้ปุ่น
อันอันนี้แล้วก่อน มันหอยนี่
ปุ่นบอกสร้างล่างจีดูจีดีอยู่พี่น้องเอ้ย อย่ามาทางพี่ปะเนี่ย ล่างมุมดินพี่น้อง นี่มาทางพี่พี่น้องมาทางพี่บัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้มุมกองก่อน อืมอ่อมดากอ่อมกลอยู่พี่น้องเอ้ย คือเมื่อวานว่าเหยียบเต็มปีบ่ปีอย่างไรมันหลาย
มองดึงงานน่ะดอกหนึ่งดอกงมข้าง
อืม
เดี๋ยวขอไปหากับผลปกติกัน
ปกติมันบ่ค่อยขึ้นทั้งโพนเลย ได้จังขึ้น
มือนี่
โอ้ย องหนึ่งลืมเปิดกล่องแม่ผ่านโอกาสเลย
เนี่ย
ผมสิพาเข้าไปข้างในนั่งจุดุกิดีอยู่พี่น้องคุณ อืม ดึงหางใหม่ขึ้นหนึ่งขาดเปิดอะไรหลุด
ไปนั่ง
อืม ดึงหางใหม่มันเลยขาด ดึงเครือออก จนเลือดติดต่อสางลาง เหมือดน้ำมันพันแกงเลยพี่น้องเอ้ยมันก็เลยเหมือดนี่ ภาพบ่ค่อยชัด อืม อืมปฏิทุปฏิเท มีมี พี่ คุณ ไปละวันจักจักเอา เป่าเก็บเป่าเก็บ เสียงคนมาเหยียบไม้เตะโป๊ะโป๊ะ เขาสิมาหยาด ผ่านมาเนาะเนาะ ผ่านตาจ้ามามันดอกนึงได้ไปเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้รอบบ้าน โอ้ย กิน ยังไงก็เมื่อย มันบัง
งมเลยเอามือเอามือต่อหาเอามันก็มัน คือยังคือดอกเห็ดแท้
ดังสร้างล่างอยู่พี่น้อง บังนี้เด้อพี่น้องเด้อมันไก่ ฝ่าวนำเสียงคนยางมา
มันจะเลือก
จิ้มเลยจิ้มเลย
เดี๋ยวเหรอเดี๋ยวมันเหรอเออนั่ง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 
มันยังมองหันมันยัง
เดี๋ยวบ่เห็น
มันโพนดิ
บ่เห็น
มองหันเก็บบางยมบางไงเริ่มเปิดกล่องยังวะ มันฝ่าวเนาะ พี่ พี่ขึ้นเต็มอยู่พี่ เดี๋ยวตัวนี้ก็นั่นนั่นนั่น
งามไว้มองเป็นงออยู่
นั่นนั่นยับไปอีก
ด่างด่าง
เอิญยับมาเอิญ อืม เอาเราก็ไม่ก่อน เก็บเผาพี่น้องเอ้ย อืม ยันของมันสั่นน้ำ ก็เลยอันนี้ ผุนยาวไปผุนแล้วเดี๋ยวก่อนสต็อป อืมเมื่อวานมันออกอยู่หน่อยๆมันบ่เมื่อวานตรงนี้
อืมมาดูกันดูขึ้นมา
อืม อืม เที่ยงคนอมขางอมเอวเลย ที่เขาเก็บร้อนทางมองเขาเคยเก็บเนี่ย
อืม
เสียดเขาและเด้อบันเด้อ
อืม
อุ้ยหักหมด มันหักหมด ดึงไม้ออกหนึ่งมันหักหมด ใช่ละ ใช่ละโอเค ให้เอาอย่าเผาหัวปานนั้นมันหัก <laughs> เผาเผาพี่น้องเผา
อ่ะก็เลี้ยวตรงอื่นมาเลย
อืม เป็นประวัติศาสตร์ประควรใดแต่มือหนึ่ง สองสามรอบละมีแห้ง บ่ได้มือสองรองเขามือสองยามไหนมันก็บ่ได้ พ่อหมอแกงเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้มันก็คืออยู่นี่ พี่น้องย้ายไปพุ่นยาพี่น้องย้ายพุ่นนะโอ้ยปุ่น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 ยาวไปครับปุ่น
ขอโทษนะ
แต่ว่ามันมั่วเว้นตาแต่ว่ามันมั่วกล่อง ยุงกับพ่อยุง หอนก็เลยแก่เสือ บ่มีแห้งสู้ หอนมันก็หอนแห้งมันเลย เอามา พี่น้องนะ วันนี้ให้ป้าแล้วเก็บมันนี่ป้าควรเป็นคนไทยเมื่อวานให้ร้านไทย ร้านกับสายกล่อง มันเผาน้ำเห็ดคือกัน
อืมงามงาม
มันก็พาแม่เฮ็ดบัดนี้มันก็ ทรายของน้ำกลนย่ายบัดนี้โอ้ย ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่เขามารับชม แต่ดอกงามๆพี่น้องเนี่ย ได้เครื่องตา จัก
ดอกบักไงแกเอาดอกเดียว
นั่งตูดปวดอยู่นี่
แกควรกินอิ่มผู้เดียวนึง
อืม
ขาแม่ เออเอาซ่อนขาแม่
อืม อืม มันมีแต่เห็ดปวกไงหมองนี้บ่มีเห็ดปวกหน่อย มันบ่เห็นเห็ดปวกหน่อยยักเถื่อหมองนี้เห็นแต่เห็ดปวกไง
เห็นแต่สีละเท่าละดอกสามสี่มือพอเท่านึง
เออ หมองนี้ดอกหนึ่งหล่อโต้นั่นหมู่หนึ่งเก็บมือนั่น
เออวางโต๊ะนั่นหมูนึง
อืม ไอ้
อ่าของขาเพิ่น
ไอ้ขึ้นสูงแต่ไรสิแนมเห็น
เพิ่นไปยายดอดเบิ่งแล้วบนเดียวก็